สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน พี่น้องกำลังพบกับฤดูกาลแห่งถิ่นทุรกันดารอยู่หรือไม่คะ พี่น้องหลายคนมักตกใจกับช่วงเวลาแห่งถิ่นทุรกันดาร หลายคนคุ้นเคยกับพระพร การทรงสถิต และพระสัญญาของพระองค์ เราไม่เคยคิดว่าช่วงเวลาดีๆเหล่านี้จะมีวันหายไปจากเราได้ แต่วันหนึ่งเราพบว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป และถ้าหากพี่น้องไม่เข้าใจฤดูกาลและสถานที่ที่ซึ่งเรากำลังอยู่ในตอนนี้ เราก็จะตอบสนองแบบผิดๆ และเข้าใจเป้าหมายของพระเจ้าผิดไป แน่นอนว่าไม่มีใครคาดหวังว่าการใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายฝ่ายวิญญาณจะเป็นเรื่องดี แต่เราจำเป็นต้องรู้ว่าจริงๆแล้ว พระบิดาผู้ทรงรักเราให้คุณค่ากับสถานที่นี้ไว้สูงมาก ถ้าเราคิดว่าถิ่นทุรกันดารเป็นที่ที่ควรเลี่ยงในเส้นทางความเชื่อของเรา อยากจะให้เราลองคิดดูใหม่ ความจริงก็คือว่าในถิ่นทุรกันดารเราจะได้พบรอยเท้าของผู้ชอบธรรมนับไม่ถ้วนเลย แม้กระทั่งพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ก็ยังใช้เวลาที่ยาวนานในสถานที่แห่งถิ่นทุรกันดารนี้ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเราอยู่กับเพื่อนร่วมทางมากมาย เราไม่ได้อยู่คนเดียว โยบ ผู้ที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่า คนยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาชาวตะวันออก เขาสูญเสียทุกอย่าง ทรัพย์สิน ลูก สุขภาพ การสนับสนุนจากภรรยา โยบเป็นผู้ที่ชอบธรรม แต่กลับถูกเพื่อนสนิทกล่าวหาว่าเขาแอบทำบาป โยบสิ้นหวัง ท่ามกลางถิ่นทุรกันดาร จนต้องพูดออกมาว่าหากเขาไม่เกิดมาก็คงจะดีกว่านี้ และในถิ่นทุรกันดาร เราจะได้เดินเหมือนกับอับราฮัม ชายผู้มั่งคั่งจากเมืองเออร์ ซึ่งก็มีชีวิตที่สุขสบายดี แต่พระเจ้าเรียกให้เขาสละทุกสิ่ง และให้ออกเดินทางเพื่อไปหาแผ่นดินพันธสัญญา และซาราอยู่กับเขาในตลอดเส้นทาง การเดินทางส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นก็อยู่ในทะเลทราย โมเสสคุ้นเคยกับถิ่นทุรกันดาร เขาเคยถูกเลี้ยงดูในวังของฟาโรห์ในฐานะของเจ้าชาย แต่หลังจากที่เขาฆ่าชาวอียิปต์ เขาก็ต้องหนีไปอยู่ในทะเลทราย เลี้ยงแกะอยู่ 40 ปี และในถิ่นทุรกันดารนี้เอง เขาได้พบกับพระเจ้าในพุ่มไม้ไฟที่ทะเลทรายนั้น ในพระธรรมอพยพบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 4 และเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ต่อไป เรารู้ว่าโมเสสเดินทางไปยังอียิปต์ และก็นำประชากรของเขาออกมาจากอียิปต์เพื่อไปยังถิ่นทุรกันดารเช่นกัน และในถิ่นทุรกันดารเราจะได้พบกับโยเซฟ ลูกชายที่พ่อรัก โยเซฟถูกโยนลงไปในหลุมด้วยน้ำมือของพี่ชายของเขาเอง เขาถูกขายเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็ถูกขังไว้ในคุก โยเซฟถูกกล่าวร้ายในข้อหาที่เขาไม่ได้ทำ แต่ที่ในคุกของฟาโรห์นั้น พระเจ้าปรากฏพระองค์กับโยเซฟ และโยเซฟก็เริ่มตีความความฝันให้กับพนักงานเชิญจอก และพนักงานทำขนมปัง นี่เป็นการจัดเตรียมให้เขาได้ตีความฝันของฟาโรห์ในอนาคต โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ กษัตริย์ดาวิด ซามูเอลได้เผยพระวจนะเอาไว้ว่า เขาจะได้เป็นกษัตริย์คนต่อไป เขาเองถูกเตรียมไว้สำหรับบัลลังก์ของกษัตริย์ แต่หลังจากนั้นเขาต้องไปอาศัยอยู่ในถ้ำและเดินทางไปในถิ่นทุรกันดาร และพระเจ้ามาปรากฏกับดาวิดในฐานะพระผู้เลี้ยงของเขา โล่ของเขา และป้อมปราการของเขา ยอห์นผู้ให้บัพติศมาถูกเรียกให้เป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ พ่อของยอห์นบอกเขาเกี่ยวกับนิมิตนี้ แต่ยอห์นจบลงด้วยการอาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายของยูเดีย อยู่ในถิ่นทุรกันดาร สวมใส่เสื้อหนังสัตว์และกินแมลง ไม่ใช่ในโรงเรียนสอนพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ในลูกาบทที่3ข้อ2 พระวจนะของพระเจ้ามาถึงยอห์นบุตรเสคาริยาในถิ่นทุรกันดาร เขาไปทั่วแถบลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ประกาศบัพติศมาแห่งการกลับใจใหม่เพื่อรับการอภัยบาป และในถิ่นทุรกันดารของอาระเบีย พระเจ้าเปิดเผยความลึกลับของสิ่งที่จะกลายมาเป็นพันธสัญญาใหม่ให้กับอัครทูตเปาโล ผู้เขียนว่าพระประสงค์ของพระเจ้าก็เพื่อที่จะทรงสำแดงพระบุตรของพระองค์แก่ข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรแก่คนต่างชาตินั้น ข้าพเจ้าไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนใดเลย และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อพบกับผู้ที่เป็นอัครทูตก่อนข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าได้ออกไปยังประเทศอาระเบียทันที แล้วก็กลับมายังกรุงมาดัสกัสอีก อัครทูตยอห์นได้รับวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่ใดคะ ที่เกาะปัตมอสในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อ9 ข้าพเจ้าคือยอห์นพี่น้องของท่านทั้งหลาย ผู้มีส่วนร่วมในความยากลำบาก และในอาณาจักร และในความทรหดอดทนในพระเยซู ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัตมอสเพราะเหตุพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานของพระเยซู เกาะปัตมอสเป็นเกาะที่ถูกทิ้งร้าง เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับประสบการณ์แบบถิ่นทุรกันดาร แต่สำคัญที่สุดก็คือเรามีพระเยซูร่วมเดินทางไปกับเราด้วย และหลังจากที่พระเยซูได้รับบัพติศมาจากยอห์น พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอยู่บนพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็นำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อเผชิญการทดลองของมารซาตาน เราจะเห็นว่าสิ่งนี้มักจะเป็นแบบแผนของพระเจ้าเสมอ คือพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์ตั้งใจจะทำผ่านเราในอนาคต แต่พระองค์จะนำเราเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อเตรียมเรา ถ้าหากถิ่นทุรกันดารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเหล่าผู้ชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่ และสำหรับพระเยซูองค์จอมเจ้านายของเรา เราพอจะเข้าใจได้ไหมคะว่า มันอาจจะเป็นเรื่องดีนะ ถ้าเราจะใช้เวลาสักช่วงหนึ่งอยู่ในทะเลทรายหรือในถิ่นทุรกันดาร จริงๆแล้วถิ่นทุรกันดารเป็นที่ที่พระเจ้าทดสอบเรา เพื่อทำให้เราถ่อมใจ เพื่อเสริมกำลังเรา เพื่อขัดเกลาเรา เป็นสถานที่ที่พระองค์จะสร้างบุคลิกลักษณะของพระองค์ในเรา เป็นสนามเพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับงานในอนาคตที่จะเกิดผลในอาณาจักรของพระองค์ และสิ่งที่เราจะพบในสถานที่ที่เป็นในถิ่นทุรกันดารก็คือ พระเจ้าเองจะเปิดเผยพระองค์เองในรูปแบบที่สดใหม่ให้กับเรา เรามาดูในพระธรรมอิสยาห์นะคะ พระเจ้าเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นเหมือนสวนเอเดน ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 51 ข้อ 3 องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปลอบโยนซีโยนอย่างแน่นอน และจะทอดพระเนตรซากปรักหักพังทั้งปวงของซีโยนด้วย ความเอ็นดูสงสาร พระองค์จะทรงทำให้ทะเลทรายของซีโยนเป็นเหมือนสวนเอเดน ที่ทิ้งร้างของเธอเป็นเหมือนอุทยานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่นั่นจะมีความปลาบปลื้มยินดี มีการขอบพระคุณพระเจ้าและเสียงเพลงไพเราะ สวนเอเดนเป็นสถานที่พระเจ้าสำแดงพระองค์เองแก่อาดัมและมีการสามัคคีธรรมร่วมกันที่นั่น พี่น้องคะหากตอนนี้ พี่น้องมีประสบการณ์ในถิ่นทุรกันดารอยู่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะหิวกระหายหาพระองค์ เมื่อพระเจ้าเตรียมพร้อมที่จะสำแดงพระองค์ในภาวะที่เราตกต่ำที่สุด และเราสามารถจดจ่อในพระองค์ได้มากขึ้น เราจะสามารถหันออกจากสิ่งทั้งหลายในชีวิต และหันไปหาพระองค์ได้ง่ายมากขึ้น ประสบการณ์ของเราในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าจะสำแดงพระองค์กับเราในวิธีการใหม่ มาดูในพระธรรมอิสยาห์นะคะ อิสยาห์บทที่ 45 ข้อ 15 ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของอิสราเอล แน่ทีเดียว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ซ่อนพระองค์เองไว้ หมายความว่า เมื่อคนที่หิวกระหายพระองค์ พระองค์จะทำให้พวกเขาหิวกระหายการสามัคคีธรรมที่ติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น แต่พระองค์กลับซ่อนพระองค์เองจากคนเหล่านั้นที่ไม่หิวกระหายพระองค์ นั่นคืออะไร พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ พระองค์ไม่ใช่ของตาย พระองค์จะไม่มีวันถูกมองว่าเป็นของธรรมดา แต่สำหรับคนที่แสวงหาพระเจ้าที่สิ้นสุดใจ พระองค์จะสำแดงพระองค์เองแก่เขา เมื่อเราย้อนไปในพระธรรมอพยพนะคะ พระเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์นำลูกหลานอิสราเอลเข้าไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อทำให้พวกเขาถ่อมตัวลง และทำให้พวกเขาหิวกระหาย แต่แทนที่คนอิสราเอลจะหิวกระหายหาพระเจ้าแบบที่โยชูวาทำ พวกเขากลับกระหายหาสิ่งที่พระเจ้าเอาออกไปจากพวกเขา และเมื่อพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเขา ปรากฏพระองค์เองกับพวกเขาเหมือนกับที่พระองค์ปรากฏกับโมเสส พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะเจอพระองค์ พวกเขาปฏิเสธพระองค์ เราพบสิ่งนี้ได้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 5 ข้อ 23 ถึง 27 และอีกครั้งหนึ่ง ที่พระเจ้าปรารถนาจะเปิดเผยพระองค์เองในถิ่นทุรกันดารอย่างที่พระองค์ทำกับโมเสส แต่คนอิสราเอลกลับถอยออกไป และขอร้องโมเสสว่า ท่านจงเข้าไปใกล้และฟังทุกอย่างที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสเถิด และกลับมาบอกเราถึงสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสแก่ท่าน เราจะฟังและปฏิบัติตาม พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าที่ประชากรเหล่านี้ไม่เคยได้รู้จักกับพระเจ้าจริงๆ พวกเขาเพียงแต่รู้เรื่องของพระองค์ ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงไม่สามารถทำตามที่พระองค์สั่งได้ เพราะพวกเขาไม่ได้รู้จักพระองค์ พวกเขาจึงไม่เคยได้เห็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้กับพวกเขา แต่กลับต้องตายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องคะ เมื่อพระเจ้านำเราเข้าไปยังถิ่นทุรกันดาร เหมือนที่พระองค์ทรงทำกับยอห์น เหมือนที่พระองค์ทำกับโมเสส ดาวิด โยเซฟ เปาโล และคนอื่นๆ มันจะเป็นการทดสอบเราว่าเรามีความหิวกระหายพระองค์ หรือว่าเราหิวกระหายความสะดวกสบาย ในพระธรรมยากอบได้บอกกับเรานะคะว่า เมื่อท่านทูลขอท่านไม่ได้รับ เพราะท่านขอด้วยแรงจูงใจผิดๆ เพื่อจะนำไปปรนเปรอตนเอง พวกไม่ซื่อต่อพระเจ้า ท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกคือการเกลียดชังพระเจ้า ผู้ใดเลือกที่จะเป็นมิตรกับโลกก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า พระวจนะชัดเจนนะคะ ผู้ใดเลือกที่จะเป็นมิตรกับโลก ก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า ท่านคิดหรือว่าพระคัมภีร์กล่าวอย่างไร้เหตุผลที่ว่า จิตวิญญาณซึ่งพระเจ้าทรงให้อยู่ในเรานั้นอยากให้เราเป็นของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระองค์ประทานพระคุณแก่เรามากยิ่งกว่านั้นอีก ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม ดังนั้นแล้วท่านจงยอมจำนนต่อพระเจ้า จงยืนหยัดต่อสู้กับมารและมันจะหนีไปจากท่าน จงเข้ามาใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายจงล้างมือให้สะอาด คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ พี่น้องคะ เมื่อเราถูกดึงดูดให้เข้ามาใกล้พระเจ้าด้วยการแสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของเรา พระองค์นั่นแหละก็จะเข้ามาใกล้เราด้วย ลูกหลานของอิสราเอลนั้นสนใจในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งก็คือกิเลสซึ่งก็คือเนื้อหนัง แต่เขาไม่สนใจสิ่งที่พระเจ้าต้องการว่าพระเจ้าต้องการอะไร พวกเขาเป็นคนล่วงประเวณี แสวงหาความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่อียิปต์หรือวิถีของโลกจะนำมาให้เขาได้ แต่พวกเขาลืมไปว่า สิ่งของมีค่าหรูหราไม่อาจช่วยพวกอียิปต์หรือกองทัพพวกนั้นได้เลย เราจะมาดูหลักการที่จะสามารถประยุกต์ใช้ เมื่อพระเจ้ากำลังเตรียมเราในถิ่นทุรกันดารนะคะ พระเจ้าตรัสว่าในการที่จะเข้าใกล้พระองค์ เราต้องทำสองประการ ประการแรกก็คือเราจำเป็นต้องชำระมือของเรา ในพระธรรม2โครินธ์บทที่7ข้อ1ท่านที่รัก ในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ ก็ขอให้เราชำระตนเองจากทุกสิ่งที่ทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณแปดเปื้อน จงทำให้ความบริสุทธิ์สมบูรณ์พร้อมด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า ในพระธรรมอิสยาห์บทที่59ข้อ2แต่ความชั่วช้าของเจ้าต่างหากที่ได้แยกเจ้าออกจากพระเจ้าของเจ้า บาปของเจ้าทำให้พระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์จากเจ้า พระองค์จึงไม่สดับฟัง ประการที่2นะคะ คือเราต้องชำระหัวใจของเรา กุญแจคือสิ่งที่ยากอบได้กล่าวว่า คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ คนสองใจเป็นแบบไหนคะ คนสองใจนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ พวกเขาไม่ได้ทุ่มเทใจและความรักในสิ่งที่เป็นของพระเจ้า ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ1ถึง2ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบนที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบนไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก พี่น้องที่รัก เราสามารถจดจ่อกับพระเจ้าอย่างเป็นธรรมชาติได้ เราสามารถตั้งค่าความรักในใจของเราได้ เมื่อเรารักสิ่งใดก็เหมือนกับการที่เราเอาหัวใจของเราให้เข้าหาสิ่งนั้นเสมอ เหมือนกับการดัดผมของผู้หญิง เมื่อผู้หญิงดัดผม เส้นผมก็จะถูกเปลี่ยนไปเมื่อถูกเคมี มันจะงอตัว ผู้หญิงดัดผมก็จะมีผมหยิก เพราะผมของเธอถูกตั้งค่าให้งอใช่ไหมคะ เราสามารถลองดึงผมให้ตรง แต่เมื่อเราปล่อยมือ มันก็จะเด้งกลับไปในสภาพที่มันถูกตั้งค่าเอาไว้ เช่นเดียวกับคริสเตียนมากมาย เขาอาจไปโบสถ์ร้องเพลงในทีมนมัสการ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมแบบคริสเตียน แต่ว่าใจของพวกเขาอยู่ที่ไหน ทันทีที่เขาออกจากอาคารคริสตจักร หรือออกจากบรรยากาศแบบคริสเตียน จิตใจของเขาจะเด้งกลับไปในแบบที่มันถูกตั้งค่าเอาไว้ เช่นเดียวกับเส้นผมที่ถูกดัดนั้นที่มันเด้งกลับมา คริสเตียนจำนวนมาก พวกเขาร้องเพลง นมัสการ จดบันทึกคำเทศนาลงบนโทรศัพท์ของพวกเขา และสละเวลามาทำกิจกรรมต่างๆของคริสตจักร แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการนมัสการหรือการทำพันธกิจอาสาสมัคร เขาพูดกันแต่เรื่องเงิน เขาพูดกันแต่เรื่องเสื้อผ้า ข่าวร้อนบนโซเชียลมีเดีย งานอดิเรก เพศตรงข้าม พูดกันเรื่องอาหาร บุฟเฟ่ต์ การไปช้อปปิ้ง แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ และสิ่งอื่น ๆ ที่เป็นของโลก เขาตื่นเต้นเมื่อเขาได้พูดกันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่สำหรับการอ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐาน การทำพันธกิจเพื่อคนอื่น หรือแม้กระทั่งการไปโบสถ์กลับเป็นเรื่องที่พวกเขาทำไปเพียงเพราะเป็นหน้าที่ เมื่อผู้ชายตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งและได้มั่นหมายเอาไว้เพื่อจะแต่งงาน คุณจะไม่ต้องไปบอกให้เขาพูดและคิดเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นเลย แต่เธอจะอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา และมันจะมีความตื่นเต้นอยู่ในเสียงของเขาเมื่อเขาพูดชื่อเธอออกมา เหตุผลก็เพราะว่าความรักหรือหัวใจของเขาถูกตั้งค่าเอาไว้ที่เธอ เขาไม่ได้มีสองใจ ไม่ได้คิดถึงผู้หญิงคนอื่น เขากำลังมีความรัก และกษัตริย์ดาวิดนะคะ กล่าวในพระธรรมสดุดีบทที่ 16 ข้อ 8 ข้าพเจ้าให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ หัวใจของดาวิดไม่มีอย่างอื่นอีก หัวใจของเขานั้นบริสุทธิ์ เขาไม่ได้มีสิ่งอื่น ๆ ในใจที่จะรักได้แบบเดียวกับที่เขารักองค์จอมเจ้านายของเขา ความรักที่ดาวิดมีต่อพระเจ้าบดบังสิ่งดีอื่น ๆ ที่โลกนี้สามารถให้เขาได้ แท้จริงแล้วนะคะ สิ่งที่เรารักอะสิ่งที่เราชอบ หรือเชื่อมันมากกว่าพระเยซู สิ่งนั้นถูกเรียกว่ารูปเคารพ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 24 ข้อ 3-4 บอกว่า ผู้ใดเล่าจะได้ขึ้นไปยังภูเขาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าจะยืนอยู่ในที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์ คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ ผู้ที่ไม่ได้มอบใจให้แก่รูปเคารพหรือสาบานโดยอ้างพระจอมปลอม แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่ได้รัก คนที่ไม่ได้ชอบ หรือเชื่อในสิ่งใดหรือผู้ใดมากไปกว่าพระเยซู ก็คือคนที่มีใจที่บริสุทธิ์ พระเยซูถึงกล่าวไงคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 37 บอกว่า ผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ใดรักบุตรชายบุตรสาวยิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ในช่วงเวลาแห่งถิ่นทุรกันดารนี้ อย่าให้เราเป็นเหมือนลูกหลานของอิสราเอลที่รักในชีวิตฝ่ายโลกมากกว่าพระเจ้า จนพวกเขาพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักกับพระเจ้า อยากให้พี่น้องใคร่ครวญพระธรรมอิสยาห์ร่วมกันนะคะ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 35 ข้อ 1 ถึง 2 ทะเลทรายและดินแดงที่แตกระแหงจะเปรมปรี ถิ่นทุรกันดารจะชื่นชมยินดีและเบิกบานเหมือนดอกไม้งาม มันจะผลิดอกบาน มันจะชื่นชมยินดีอย่างเปี่ยมล้นและโห่ร้องยินดี มันจะได้รับศักดิ์ศรีแห่งเลบานอน ความโอ่อ่าตระการแห่งคาราเมลและชาโลน คนทั้งปวงจะเห็นพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และความโอ่อ่าตระการของพระเจ้าของเรา พี่น้องคะ เมื่อพี่น้องเข้าสู่ฤดูกาลถิ่นทุรกันดารของพระเจ้า ให้เราร่วมเดินทางไปกับผู้ชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เคยไปมาก่อนเราแล้ว ให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยมือที่สะอาดและใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียวกับที่ดาวิดทำอย่างเดียวกับที่โมเสส เปาโล โยเซฟ และคนอื่นๆทั้งชายและหญิงของพระเจ้าได้เคยทำ และพี่น้องจะมีประสบการณ์ในการได้เผชิญหน้ากับพระเจ้า พระองค์จะมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง และพี่น้องจะมีคำพยานเป็นของพี่น้องเอง ไม่ใช่คำพยานของคนอื่น เมื่อพระเจ้าปรากฏพระองค์เองกับเรา เอเมนค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านค่ะ